สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่14ในเทศกาลธรรมดานะครับ บทสดุดีในวันนี้นะครับมีความไพเราะ เราอ่านบทอ่านที่1จบแล้ว ผู้อ่านก็จะอ่านเพลงสดุดีสลับกับสัตบุรุษร้องบทสร้อยในวัดนะครับแล้วก็เป็นบทสดุดีที่ น่าสนใจนะครับ ก็บอกว่า ทาสชายมองดูมือของนายของตนฉันใด ทาสหญิงมองดูมือของนายหญิงฉันใดข้าพเจ้าก็ มองดู องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความหวังฉันนั้นทำไมต้องมองดูมือครับ คือเราเป็นทาสเนี่ยเราไม่สามารถจะจ้องหน้านายได้เราเป็นทาสเป็นบ่าวสิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าเราคอยสังเกตมือของเจ้านายว่าเมื่อไหร่จะเรียกเราเข้าไป แล้วคนเขาเขียนบทสดุดีคนเขียนคนนี้เขาต้องการจะบอกว่า เราอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าเราต่ำต้อยเรา ไม่รู้ว่าจะเข้าไปหาพระเป็นเจ้าอย่างไงเราเหมือนคนใช้ที่มองดูมือนายนะครับเพราะฉะนั้นบท สดุดีในวันนี้ก็เลยมีความไพเราะนะครับ ข้าพเจ้าเงยหน้ามองหาพระองค์ผู้ประทับอยู่บนสวรรค์ ในตาของทาสชาย จ้องมองมือของนาย ในตาของทาสหญิงจ้องมองมือของนายหญิงฉันใด ในตาของข้าพเจ้าทั้งหลายก็จ้องมององค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าฉันนั้น จนกว่าจะได้รับพระกรุณา เนี่ยครับเพราะฉะนั้นก็เอาไปแต่งเป็นเพลงนะครับ เรามองดูพระเจ้าเหมือนบ่าวดูนาย ดูว่าเมื่อไหร่พระเป็นเจ้าจะทรง กวักมือเรียกเราเพราะเราไม่สามารถจะไปจ้องมองหน้า นายนะครับเราเป็นบ่าวเขาเปรียบเทียบแบบนี้ การก็ไปหาพระเป็นเจ้าด้วยความหวังแล้วพระเป็นเจ้าก็ทรงเรียกเรา อวยพรชีวิตเรา ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดทรงพระกรุณาต่อข้าพเจ้าทั้งหลายทรงพระกรุณาต่อข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด เพราะข้าพเจ้าทั้งหลายถูกดูหมิ่นมากเกินไปแล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลายทนการเยาะเย้ยจากคนโอหังและทนการดูหมิ่นจากผู้หยิ่งยโสมากเกินไปแล้ว ในชีวิตของเราบางทีเราซื่อสัตย์ต่อพระเป็นเจ้าเราโดนคนเอาเปรียบเราโดนคนเยาะเย้ยความหวังของเรามีแต่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นเราไม่ได้หวังในมนุษย์ ว่าใครจะมาช่วยเราได้ยกเว้นองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะความบกพร่องเป็นความอ่อนแอชนิดหนึ่ง ที่มีในชีวิตด้วยกันทุกคน และการโตขึ้นมาในบ้าน ก็จะเห็นส่วนนี้ของกันและกันได้ชัดเจน มากกว่าคนนอกบ้าน อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ งั้นเราเป็นพี่เป็นน้องกันเราโตขึ้นมาเราเห็นความบกพร่อง มากกว่าคนข้างนอกแน่นอน คนโง่เท่านั้นน่ะที่จะเอาความบกพร่องของพี่ของน้องเนี่ย มาตำหนิแล้วก็ถือเป็นเรื่องใหญ่โต เพลงสดุดีที่123ที่อ่านในวันนี้ข้าพเจ้าเงยหน้ามองหาองค์ ผู้ประทับอยู่บนสวรรค์ ตาของทาสชายจับอยู่ที่มือของนายตาของทาสหญิงจับอยู่ที่มือของนายหญิงฉันใด ตาของข้าพเจ้าก็จับอยู่ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าฉันนั้น คอยให้ทรงพระกรุณา ทำไมทาสชายหญิงต้องเงยหน้ามองดูนาย ก็เพราะตามธรรมเนียมทาสไม่สามารถมองหรือสบตาเจ้านายตรงๆได้ เขาเพียรพยายามเงยหน้าเป็นบางครั้ง มองดูมือของนายทำไมต้องมองดูมือของนายเพราะเขามองตรงๆไปยังใบหน้าไม่ได้แต่เขามองที่มือก็เพื่อจะเห็นทันทีเมื่อนายส่งสัญญาณกระดิกนิ้ว เรียกทาสผู้นั้นให้เข้าไปหาเพื่อรับใช้ และได้รับ ความกรุณาจากเจ้านาย ผู้เขียนเพลงสดุดีเปรียบตนเองต่ำต้อยเฉพาะพระพักตร์พระเจ้ารอคอยพระกรุณาความช่วยเหลือจากพระเจ้า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดทรงพระกรุณาต่อข้าพเจ้าทั้งหลายทรงพระกรุณาต่อข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด เพราะข้าพเจ้าทั้งหลายถูกดูหมิ่นมากเกินไปแล้วข้าพเจ้าทั้งหลายทนการเยาะเย้ยจากคนโอหังและทนการดูหมิ่นจากผู้หยิ่งยโสมากเกินไปแล้ว สภาพของคนดีที่ถูกคนชั่วร้ายข่มเหงเขามีหนทางเดียวคือถวายเรื่องราวความทุกข์หนักใจ ให้กับพระเจ้าทรงตัดสิน และประทานความยุติธรรมบรรเทาใจแก่เขา เขาเลือกเอาหนทางสันติที่ไม่ตอบโต้หรือกระทำการร้ายตอบ ซึ่งเป็นหนทางที่พระเจ้าทรงสอน ดังนั้นหนทางนี้จะพบทางออกในความช่วยเหลือจากพระเจ้า และมอบความไว้ใจไว้กับพระองค์ ชีวิตจึงสงบ และดำเนินต่อไปได้ เราฝากความยุติธรรม ให้พระเจ้าทรงตัดสินนะครับสิ่งที่เราได้รับความอยุติธรรมจากคนในโลกเรากลับทูลถวายแด่พระเจ้าแล้วรอคอยจากพระเจ้าเพียงเท่านั้น ความไว้วางใจและรอคอยด้วยความช่วยเหลือจากพระเจ้าเช่นนี้ บางทีเกิด จากกรณีที่ผู้คนดูหมิ่นดูแคลนสบประมาทชีวิต ที่รักพระเจ้าที่เรากำลังดำเนินอยู่ การที่เราได้รับความอยุติธรรมบางทีเกิดมาจากการที่เราซื่อสัตย์ต่อพระเป็นเจ้า เราเพียรพยายามดำเนินชีวิตตามที่พระสอนแต่คนดูแคลนดูถูกดูหมิ่นชีวิตที่ซื่อสัตย์ต่อพระเป็นเจ้าเช่นนี้ บทพระวรสารของนักบุญมาระโกวันนี้ก็เลยพูดถึงว่าชีวิตของคนที่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า บางที ก็ได้รับการดูหมิ่นและไม่เว้นแม้แต่พระเยซูเจ้าเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวพบกันช่วงที่2ครับ
ไม่ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปมากเพียงใด ไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานสักแค่ไหน แต่จะมีประโยชน์อะไร ถ้าเราจะต้องแลกกับครอบครัวที่แตกสลาย วันนี้ คุณมีความรักความเอาใจใส่ต่อครอบครัวของคุณมากแค่ไหน ถามตัวคุณเองแล้วหรือยัง สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย ห่วงใยคุณเสมอ
การซื่อสัตย์ต่อพระเป็นเจ้านะครับการดำเนินชีวิตอย่างดีบางทีก็ได้รับการดูถูกดูแคลนดูหมิ่น เรามา ฟังบทพระวรสารนักบุญมาระโกในวันนี้นะครับ พระเยซูเจ้าเสด็จกลับไปยังหมู่บ้านนาซาเรตถิ่นกำเนิดของพระองค์ เทศนาสั่งสอนในศาลาธรรม การที่พระองค์ไม่ค่อยได้รับการต้อนรับนั้น ไม่สำคัญเท่ากับว่าในวันนี้ไม่มีกิจการดีงามใดๆเกิดขึ้นในหมู่บ้านของเขา ทั้งๆที่พระองค์เสด็จไปถึงที่นั่นแล้ว พระองค์ทรงปกพระหัตถ์รักษาโรคให้กับบางคนเท่านั้น พวกเขาทำอะไร พวกเขาไม่เชื่อในพระองค์ ผู้คนแทนที่จะชื่นชม กลับตั้งคำถามว่าเขาเอาเรื่องทั้งหมดนี้มาจากไหน ปรีชาญาณที่เขาได้รับมานี้คืออะไร อะไรคืออัศจรรย์ที่สำเร็จด้วยมือของเขา คนนี้เป็นลูกช่างไม้ลูกนางมารี เป็นพี่น้องของยากอบ โยเซฟ ยูดาและซีมอนไม่ใช่หรือ พี่สาวน้องสาวของเขาก็อยู่ที่นี่กับพวกเราไม่ใช่หรือ คนเหล่านั้นรู้สึกสะดุดใจและไม่ยอมรับพระองค์ ไม่มีความดีเกิดขึ้นในหมู่บ้านนาซาเรตแปลกมากเลยพระเยซูเจ้าไปที่ไหนปกมือรักษาคนเจ็บป่วย พวกเขาได้พระพรจากพระเยซูเจ้าเยอะแยะแต่พอกลับมาบ้าน ไม่มีความดีเกิดขึ้นในหมู่บ้านนาซาเรต พระองค์ปกศีรษะบางคน เพราะเขาไม่เชื่อในพระองค์โอ้น่าสงสารนะครับ สำหรับชีวิตที่รักและปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระเจ้าชีวิตที่เฝ้ารอ ก็จะได้เห็นพระยุติธรรม แต่ในขณะเฝ้ารอ เขาได้รับความสงบและพระพรเป็นเสมือนเครื่องหมายอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นณบัดนั้นเลย แต่ผู้ไม่วางใจดูหมิ่นปฏิเสธหนทางของพระเจ้า ที่มาถึงต่อหน้ากับไม่มีความดีหรือเครื่องหมายอัศจรรย์ใดเป็นรางวัลแก่ชีวิต พระองค์ทรงทำอัศจรรย์ที่นั่นไม่ได้นอกจากปกพระหัตถ์รักษาผู้เจ็บป่วยบางคนให้หายจากโรคภัย พระองค์ทรงแปลกพระทัยที่เขาเหล่านั้นไม่มีความเชื่อ พระเยซูเจ้าตรัสแก่พวกเขาว่าประกาศกย่อมไม่ถูกเหยียดหยาม นอกจากในถิ่นกำเนิดท่ามกลางวงญาติและในบ้านของตน น่าเห็นใจนะครับพระองค์กลับไปบ้านไม่มีความดีเกิดขึ้นในหมู่บ้านนาซาเรต เพราะ เพียงแค่ว่าเขาดูหมิ่นว่าพระเยซูเจ้าเป็นคนที่โตขึ้นมาด้วยกัน ไม่มีสิ่งดีใดๆเกิดขึ้นในครอบครัวของเราอย่างแน่นอน หากเราไม่เชื่อในความดีของกันและกัน บางทีเราพบว่าคนนอกบ้านให้การยอมรับและต้อนรับเราในขณะที่เราออกไปช่วยเสริมให้ที่ทำงานและสังคมอื่นก้าวหน้า มีผลจากการงานที่เราทำอย่างมาก แต่เมื่อกลับเข้าบ้านความบกพร่องเล็กๆน้อยๆหรือเรื่องราวในอดีตกลับกลายเป็นกำแพง และม่านบังตาไม่ให้เราเห็นความดียิ่งใหญ่ของกันและกันในครอบครัว บ้านเราจึงไม่เหลืออะไรให้ชื่นชม นอกจากความผิดที่เราจับกันไปจับกันมาก่อเกิดเป็นความอิจฉา ในส่วนดีของพี่น้องคนอื่น ทุกเช้าเราออกจากบ้านเอาความดีที่เรามีไปกับเราด้วย แต่ได้แสดงออกแบ่งปันแก่คนนอกบ้าน ในสังคมที่เขา มองเลย ข้ามความบกพร่องของเราไป เมื่ออยู่ด้วยกันในบ้านเราจึงต้องหัดเป็นคนให้อภัย อดทน และหัดมองข้ามความอ่อนแอของกันและกันบ้าง เพื่อให้ความดีงามในชีวิตของพี่น้องได้แสดงตัวของมันออกมา แทนที่เราจะคอยมองแต่ข้อบกพร่อง เพราะความบกพร่องเป็นความอ่อนแอชนิดหนึ่งที่มีในชีวิตด้วยกันทุกคน และการโตขึ้นมาในบ้านก็จะเห็นส่วนนี้ของกันและกันได้ชัดเจนมากกว่าคนนอกบ้านอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความอ่อนแอความบกพร่องเป็นความอ่อนแอที่เรามีด้วยกันในชีวิต เราอยู่ในบ้านเราก็เห็นกันและกัน ชัดมากกว่าคนอื่นแน่นอน เพราะฉะนั้นเราต้องหัด มองข้ามความบกพร่องนี้ไปบ้างเพราะเราอยู่ด้วยกันเราก็เห็น แต่จริงๆชีวิตคนก็มีความบกพร่องอย่างนี้ทั้งนั้นนะเพราะว่าความบกพร่องแบบนี้เป็นความอ่อนแอในชีวิตที่มีมาแต่กำเนิด เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ยอมให้อภัยกัน เราจับผิดกันในบ้าน เราเอาข้อบกพร่องที่เขามีในชีวิตที่เราเห็นมาตั้งแต่เล็กๆเป็นพี่เป็นน้องโตขึ้นมา มาเป็นเรื่องใหญ่ ก็ไม่มีความดีใดๆเกิดขึ้นให้เราชื่นชมในครอบครัวของเรา คนในบ้านที่เราไม่ชอบไม่พอใจ อาจจะเป็นหนามที่คอยทิ่มตำชีวิตทุกๆวัน วันอ่านที่สองจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ฉบับที่สองในวันนี้เล่าว่า นักบุญเปาโลมีบางสิ่งในชีวิตที่ท่านไม่ชอบ เป็นเหมือนหนามทิ่มตำ ในชีวิตของท่าน เหมือนเราอยู่ในครอบครัว แล้วก็พี่ๆน้องๆอาจจะมีข้อบกพร่องแล้วเราไม่ชอบแล้วอยู่ในบ้านก็เหมือนมีหนามทิ่มตำตัวเรา นักบุญเปาโลสอนอย่างไรเดี๋ยวพบกันช่วงที่3ครับ
ความรักไม่อิจฉา ความรักไม่หยิ่งจองหอง ความรักไม่ช่างจดจำความผิด ความรักไม่ประพฤติผิด ความรักพร้อมที่จะให้อภัยเสมอ เราทุกคนมีความรัก แต่เราเข้าใจคำว่ารักมากแค่ไหน สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยใส่ใจในคุณค่าของความรัก
การที่เราเห็นข้อบกพร่องของกันและกันในครอบครัวนะครับมันก็เป็นธรรมดาเพราะเราโตขึ้นมาในบ้านเราย่อมเห็น แล้วก็ความบกพร่องเหล่านี้ มันเป็นความอ่อนแอที่มีอยู่ในชีวิตของคนทุกๆคนแหละครับเผอิญเราอยู่ในบ้านเราก็เห็นชัด เราไม่ควรจะเอาข้อบกพร่องในชีวิตของพี่ๆน้องๆที่เราเห็นมาตั้งแต่เล็กๆเนี่ยมาเป็นอุปสรรคของการที่เราจะเห็นความดี ในชีวิตของเขา สมัยเราเป็นเด็กๆเราก็ทะเลาะกันในบ้านพี่ๆน้องๆส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยอยากจะพูดกันไปพูดกับคนนอกบ้าน แต่เราจะเป็นอย่างนี้ในชีวิตของเราตลอดไม่ได้นะครับเราโตขึ้นมาเราต้องเข้าใจว่า ก็เพราะเราอยู่ด้วยกันไงเราอยู่ด้วยกันเราก็เห็นข้อบกพร่องมากกว่าคนข้างนอกเขาไม่เห็นข้อบกพร่อง เพราะฉะนั้นเราต้องหัดที่จะมองเห็นความดีในข้อบกพร่องของพี่ๆน้องๆด้วยไม่งั้นบ้านเราก็ไม่มีสิ่งใดดีเกิดขึ้น เหมือนคนนาซาเรตไม่ได้รับความดีอะไรในวันที่พระเยซูเจ้ากลับไป ยังหมู่บ้านเกิดของพระองค์ ในวันนี้นะครับนักบุญเปาโลมีบางสิ่งในชีวิตที่ท่านไม่ชอบ ท่านภาวนาขอพระเจ้าถึง3 ครั้งขอให้พระเจ้าทรงเอาออกไปจากชีวิต เราไม่ทราบว่าสิ่งนั้นคืออะไรสิ่งที่ท่านไม่ชอบเนี่ยเราไม่ทราบว่าคืออะไร มีนักพระคัมภีร์เคยอธิบายว่ามันเป็นโรคแพ้อากาศชายทะเลของนักบุญเปาโล นะครับเมื่อเป็นแล้วจะเป็นไข้แล้วท่านต้องเดินทางรอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนพอไปอยู่ที่ชายทะเลเมื่อไหร่ ไข้เนี่ยมันจะลุมแล้วพอเป็นไข้นี้ปั๊บมันจะเหมือนมีหนามทิ่มตำตัวเจ็บนะครับเพราะฉะนั้น พระองค์ท่านขอให้เอาออกไปจากชีวิตของท่านนะครับ พระเจ้าทรงให้มีหนามทิ่มแทงเนื้อหนังของข้าพเจ้าดุจทูตของซาตานที่คอยตบตีข้าพเจ้ามิให้ข้าพเจ้ายกตนเกินไป แต่พระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่าพระหรรษทานของเราเพียงพอสำหรับท่าน เพราะอานุภาพแสดงออกเต็มที่ เมื่อมนุษย์มีความอ่อนแอ พระอานุภาพของพระเจ้าแสดงในชีวิตของเราเต็มที่ เมื่อมนุษย์มีความอ่อนแอเพราะฉะนั้นเราจะไปอวดตัวว่าเราเข้มแข็งเราเก่งนักบุญเปาโลบอกข้าพเจ้าก็มีสิ่งที่เหมือนหนามทิ่มตำตัว อาจจะเป็นไข้ที่พ่ออธิบายไป หรืออาจจะมีข้อบกพร่องที่นักบุญเปาโลมีบางประการนะครับความใจร้อนหรือว่าการหุนหันพลันแล่นหรือว่าการที่ท่านต้องการเอาชนะชาวยิว ทั้งหมดเหล่านี้ มันเป็นความอ่อนแอ เมื่อกี้พ่อถึงบอกว่าเราอยู่ในครอบครัว ความบกพร่องในชีวิตมันก็เป็นความอ่อนแอที่มันมีในชีวิตด้วยกันทุกคนอะ เราเข้มแข็งได้รับความช่วยเหลือจากพระเป็นเจ้า ก็ในวันที่เราอ่อนแอเพราะฉะนั้นความอ่อนแอนี้จึงเป็นสิ่งที่มันมีด้วยกันทุกคนและเป็นหนทางที่เราต้องถ่อมตนลงจะได้รับความช่วยเหลือจากพระเป็นเจ้า ที่จริงจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ตอนนี้ท่านกำลังตอบชาวโครินธ์ที่กล่าวหาว่าท่านพูดไม่เก่งนะครับชาวโครินธ์หาว่าท่านพูดไม่เก่ง เทศสอนสู้อปอลโลไม่ได้ หรือหาว่าท่านไม่กล้ามาเผชิญหน้ากับชาวยิวที่กล่าวหาท่าน ทำนองว่าท่านอ่อนแอท่านกำลังจะบอกว่าสำหรับคริสตชนแล้ว เราเข้มแข็งที่สุดตอนที่เราอ่อนแอ เพราะเราจะมีพระหรรษทานของพระเจ้าในวันที่เราอ่อนแอเสมอ ตรงข้ามกับคนที่หยิ่งจองหองอวดเก่งเขาก็ไม่อาจฉายแสงแห่งพระหรรษทานความช่วยเหลือของพระเป็นเจ้าในชีวิตของเขาออกมาได้ เพื่อมิให้การเปิดเผยที่ยิ่งใหญ่นี้ทำให้ข้าพเจ้ายกตนเกินไปพระเจ้าทรงให้มีหนามทิ่มแทงเนื้อหนังของข้าพเจ้า บางทีพระเจ้าก็ไม่ทรงเอาใครที่เราไม่ชอบออกไปจากบ้านเรา เพื่อเราจะไม่หยิ่งจองหองและรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน เพราะเขาก็ต้องอดทนเราไม่มากก็น้อยด้วยเช่นเดียวกันเราอยู่ในครอบครัวเราก็ต้องอดทนเขาก็ต้องอดทนเรา ความดีในชีวิตของเราจึงเกิดจากพระหรรษทานที่พระเจ้าประทานมาให้เราอดทนแบกรับได้คริสตชนคือคนที่ไม่ได้สวดขอพระให้ยกเอาปัญหาอุปสรรคต่างๆออกไปจากชีวิต แต่เป็นคนที่สวดภาวนาขอให้เราแข็งแกร่งสามารถทนรับเรื่องทุกเรื่องในชีวิตที่เข้ามาและผ่านพ้นไปได้คริสตังไม่ใช่คนที่มาสวดขอพระขอให้เอาความ ทุกข์ยากลำบากความที่เราไม่ชอบออกไปจากชีวิตให้หมด แต่เป็นคนที่สวดขอพระเป็นเจ้าขอให้เรามีหัวใจที่แข็งแกร่ง สามารถทนรับเรื่องทุกเรื่องในชีวิตและผ่านพ้นไปได้ บทอ่านที่หนึ่งในหนังสือประกาศกเอเสเคียลจึงดูเหมือนว่าแม้ชาวอิสราเอลจะเป็นประชากรน่าเบื่อหน่าย หัวดื้อ ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า ในพระคัมภีร์วันนี้ใช้คำว่าลูกหน้าด้าน และใจดื้อด้านโอ้โหแรงนะครับประกาศกเอเสเคียล บอกพระเป็นเจ้าตรัสว่าพวกท่านเป็นลูกหน้าด้านใจดื้อด้าน แต่พระเจ้าทรงบัญชาให้เอเสเคียลกลับเข้าไปเทศในหมู่พวกเขา พระเจ้าทรงพร้อมที่จะประทับกับประชากรผู้ที่พระองค์ทรงรักเขาเหมือนลูกในครอบครัวของพระเจ้า ไม่ว่าพวกเขาจะเกเรเพียงใดก็ตาม ท่านจะต้องพูดกับเขาว่าพระเจ้าตรัสดังนี้เขาจะฟังหรือไม่ก็ตาม คนกบฏเหล่านั้นอย่างน้อยก็จะรู้ว่ามีประกาศกอยู่ในหมู่เขา พระเจ้าไม่ทรงหนีพวกเขาไปไหน เหมือนพี่ๆน้องๆในบ้าน จะฟังเราหรือไม่ฟังก็ตาม สักวันหนึ่งเขาคงคิดได้ว่าที่สุดแล้วเรากลับเข้าบ้านทุกวัน ไม่หนีเขาไปไหนทั้งที่เราทำได้ เพราะการกลับไปอดทนเพราะรักเขาเป็นความเข้มแข็งที่พระเจ้าทรงแสดงออกในชีวิตของเรา มากยิ่งกว่าการเดินหนีไป ด้วยพละกำลังของตัวเราเอง เราอาจจะเบื่อวัดบ้าง เบื่อพิธีมิสซาและคุณพ่อบ้าง และหายหน้าหายตาไปทำสิ่งอื่น แต่ถ้าวันใดเราเหนื่อยล้า และคิดได้หวนกลับมาที่วัด พระเจ้าและคุณพ่อ ก็รอเราอยู่บนพระแท่นที่เดิมตรงนั้นแล้ว ไม่หนีไปไหน เราจะฟังหรือไม่ฟัง อย่างน้อยเราก็จะรู้ว่าพระเจ้าไม่หนีเราไปไหน ทรงรอเราอยู่ที่ตรงนั้นเสมอ สวัสดีครับ